ส่วนค่ะการวัดแบบนี้เนี่ยนะคะจะเป็นการวัดที่เราจะใช้สำหรับในเรื่องของอะไรในการวัดคุณสมบัติค่ะคุณสมบัติของสิ่งต่างๆนะที่เป็นศูนย์ธรรมชาติค่ะและจุดศูนย์สมบูรณ์คือจุดที่มีค่าของสิ่งนั้นๆเป็นศูนย์หรือว่าไม่มีค่าอะไรเลยนะเช่นอะไรคะจุดที่ประชาชนค่ะมีรายได้เท่ากับศูนย์นะก็แสดงว่าอะไรคะก็แสดงว่าไม่มีอะไรเลยถูกต้องไหมนั่นก็คือว่าค่าที่ได้จากการวัดแบบนี้เนี่ยนะคะจะเป็นค่าที่ทำโดยผู้ใดก็ได้ค่ะที่ใดก็ได้สามารถที่จะเปรียบเทียบกันได้ทันทีเลยข้อมูลที่วัดนะคะในระดับนี้อย่างเช่นอะไรเขาชอบไปวัดที่ในเรื่องของต้นทุนรายได้ราคาอายุงานแล้วก็กำไรนะคะแล้วก็ค่าที่วัดได้นี่นะคะจากการวัดในระดับนี้เนี่ยสามารถที่จะนำไปบวกลบคูณหารนะคะกันได้เลยในทางของคณิตศาสตร์เนาะแล้วก็สามารถที่จะใช้กับเทคนิคทางสถิติได้ทุกประเภทเลยนะคะการวัด4ระดับค่ะผู้เชี่ยวชาญบางท่านนี่นะคะก็ได้ทำการจำแนกความแตกต่างเนาะในเรื่องของการวัดในระดับกลุ่มแล้วก็ระดับของการจัดอันดับออกเป็นพวกนะคะแล้วก็ในเรื่องของการจัดระดับแล้วก็การจัดกลุ่มเนี่ยค่ะเราเรียกว่า scaling นะคะเนื่องจากค่าที่ได้จากระดับนี้นะคะไม่สามารถที่จะนำมากระทำกับทางคณิตศาสตร์ได้เนาะส่วนการให้ค่าแก่ตัวแปรในระดับช่วงแล้วก็ระดับอัตราส่วนค่ะซึ่งเป็นค่าในเชิงปริมาณค่ะคุณที่สามารถที่จะนำไปกระทำในทางคณิตศาสตร์ได้นะแล้วก็เรียกได้ว่าอะไรเราเรียกว่าสิ่งเหล่านี้นะคะเราเรียกว่าเป็นการวัดที่แท้จริงปัญหาของการวัดตัวแปรค่ะที่ควรคำนึงถึงนะคะนั่นก็คืออะไรจะมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกเนี่ยจะทำการวัดในระดับใดซึ่งจะมีความละเอียดเพียงพอแค่ไหนนั่นก็คือเป็นปัญหาข้อที่1เนาะแล้วก็ในส่วนของการนำไปใช้ในการวิจัยล่ะอย่างเหมาะสมด้วยไหมนะคะการวัดในระดับใดที่เป็นที่นิยมนะคะคำตอบที่กว้างๆในเรื่องนี้ก็คือระดับของการวัดเนี่ยค่ะที่เหมาะสมจะขึ้นอยู่กับคุณลักษณะของตัวแปรและก็ความสำคัญของตัวแปรที่ต้องการทดสอบเป็นหลักนะคะคุณแล้วก็ในเรื่องของการวัดตรงนี้ค่ะเราไปดูแค่ตรงนี้นะว่าในเรื่องของการวัดโดยมากทางบริหารหรือว่าในทางการจัดการอยู่ในระดับกลุ่มจะทำให้เราทราบถึงในระดับใดจะมีรายละเอียดนะคะที่เพียงพอแค่ไหนนั่นก็คือเป็นปัญหาข้อที่1แล้วก็การวัดระดับใดที่เป็นที่นิยมกันนะคะคำตอบที่กว้างๆในเรื่องนี้ค่ะการวัดระดับที่เหมาะสมนะคะก็จะเป็นคุณลักษณะของตัวแปรแล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวแปรที่เราต้องการทดสอบเป็นหลักนะคะการวัดที่ใช้กันมากในทางบริหารนะคะจะเป็นการจัดการอยู่ในระดับกลุ่มแล้วก็ระดับของการจัดอันดับค่ะเนื่องจากปรากฏการณ์ทางสังคมที่ซับซ้อนการจำแนกรายละเอียดมากเกินไปไม่มีประโยชน์ต่อการนำผลของการศึกษาวิจัยไปใช้นะคะการวัดระดับช่วงแล้วก็ระดับอัตราส่วนนี้ก็จะมีอยู่บ้างในงานวิจัยการบัญชี